สวัสดีครับ วันนี้มะหนุ่ย พาเพื่อนๆมาดูนะครับ มาดู แกลบดิบนะครับเนี่ยมะหนุ่ยไปซื้อมานะครับ คือหายากแถวนี้มีนาข้าวเยอะแต่ว่าแกลบดิบหายากนะครับอันนี้มะหนุ่ยไปเจอ โรงสีเล็กๆอยู่ใกล้ๆนี่แหละเขาเพิ่งมาทำนะครับเขาเพิ่งย้ายมา ก็ได้มาถือว่าราคาก็ สำหรับ พื้นที่ที่มีนาข้าวก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ มะหนุ่ยซื้อมา กระสอบละ15 บาทนะครับเนี่ยกระสอบอาหารปลา เห็นไหมครับ ที่หาเกลบนี้ก็เพื่อว่าจะเอามาทำแกลบดำนะครับ มะหนุ่ยจะเอามาทำวัสดุปลูกแล้วก็เอามาทำตุ้มตอนนะครับผสมกับขุยมะพร้าว แต่ทีนี้ก็รอแกลบอยู่ตอนนี้ได้แล้ว นะครับ ได้แกลบมาแล้วทีนี้ก็ต้องทำถังแล้วครับ ถัง สำหรับทำแกลบดำนี่นะครับ ก็มะหนุ่ยจะทำงานพวกนี้ได้ก็คือช่วงเวลาที่ว่า เลิกงานแล้วนะครับเสร็จงาน แต่ว่าชีวิตก็อยู่กับงานนะครับ เพราะเราทำงานฟาร์ม ก็บางทีก็ กลางค่ำกลางคืนก็มีงานเข้ามานะครับ ก็เลย เรียกว่า ถ่ายคลิปได้ เป็นครั้งคราวนะครับ เพราะมะหนุ่ยก็อยากจะ ทำอะไรหลายๆอย่างถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะครับ ก็ยังโอกาสยังน้อยอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูการ ทำถังนะครับถัง เผาแกลบดำกันนะครับ นี่เป็นถัง ขนาดเล็กนะครับ ถัง50 ลิตร ครับ เดี๋ยวเราจะ เจาะรูนะครับ ที่ก้นถังนะครับ เจาะให้เป็นรูพรุน อุปกรณ์ก็มีค้อนแล้วก็ ตะปู 4 นิ้ว นะครับ ตอกติดกับ เศษสายยางนะครับ เพื่อว่าเวลาเราเจาะรูใช้ค้อนตีหัวตะปู จะไม่โดนมือเรานะครับไม่ใช่จับแบบนี้นะครับ เจาะไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับมองจากด้านในนะครับ สำหรับวันนี้มะหนุ่ยขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามมะหนุ่ยด้วยนะครับสวัสดีครับ